ต่อไปเชิญคุณอันวาครับตามด้วยคุณจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ครับ
ครับเรียนเรียนท่านประธานที่เคารพผมแนนวาสาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านประธานครับผมมีรูปประกอบด้วยนะครับ ขออนุญาตด้วยนะฮะ ผมมีเรื่องร้องเรียนกับ กับท่านประธานนะฮะที่ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาฝากมาสามเรื่องเรื่องแรกนะครับคือเรื่องของน้ำกัดเซาะชายฝั่งตำบล ตันหยงลุโละผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกอำรัน นะครับกับทีมงานอบตที่นั่นนะฮะ ในกรณีของบ้านที่ของคุณมามะ แล้วก็ในเขตตลิ่งที่พังทั้งหมดเป็นแนวเขตค่อนข้างระยะยาวนะครับเขตตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทางหน่วยงานเนี่ยรีบไปดำเนินการโดยด่วนครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าปล่อยปละแล้วอย่างน้อยเนี่ยไปเยียวยาระดับเบื้องต้นเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ทำให้ในพื้นที่ตรงนั้นไม่เสียหายไปมากกว่านี้นะครับในเขตที่สองเนี่ยก็คือในเขตของน้ำกัดเซาะตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีจากนายกดีนะครับ ที่นี่ก็บ้านเป็นหลังๆหายไปเหมือนกันครับขอให้ทางหน่วยงานทางมหาดไทยเนี่ยช่วยดำเนินการในภาวะของวิกฤตตรงนี้เนี่ยเร่งด่วนและในระยะยาวเนี่ยจะมีโครงการอะไรเข้าไปเนี่ยก็ก็ยินดีครับแล้วก็ต้องเร่งด่วนแล้วก็ต้องรีบด้วยครับ ในเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของ ความเดือดร้อนของความเป็นอยู่ของพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ในที่ที่อยู่ในเขตริมชายทะเล ท่านครับในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกไปทำมาหากินได้นะฮะเนื่องจากมีพายุคลื่นลมแรง เขาออกมาวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ห้าครับ แล้วก็ ปรากฏว่าก็มีวิกฤตอีกอย่างหนึ่งครับเดิมเนี่ยเรามีโครงการดีๆในเรื่องของปะการังเทียมทำให้ปลาเนี่ย มีลูกมีหลานออกมาเยอะมากปลาที่หายไปแล้วกลับมาปรากฏว่าวันนี้มีปัญหาอีกครับเนื่องจากว่ามี คนบางคนบางกลุ่มเนี่ยไปใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ ผิดกฎหมายแล้วทำให้สัตว์น้ำต่างๆเนี่ยมันหายไป เพราะว่ามันไปกินลูกหลานไปหมดเลยครับนั่นก็คือเรียกว่าไอ้โง่ครับ ไอ้โง่เนี่ยมันทำให้พันธุ์พืชพันธุ์ของสัตว์น้ำที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยหายไปหมดเลยยังไงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบเข้มงวดกวดขันแล้วก็ตรวจจับดำเนินการให้เร็วที่สุดครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับต่อไป